วันนี้จะมา ทำกับข้าวแบบง่ายๆเลยนะคะ ผัดใบเหลียง ใส่กับวุ้นเส้น เดี๋ยวดูนะ แล้วก็ไข่ หัวใจของเราก็คือไข่นะคะ นี่แล้วก็จะมีกากหมู เส้นแล้วเราก็จะเติมน้ำไปหน่อยนึงนะคะ ใส่เครื่องปรุง ใส่เครื่องปรุงไปนะคะ นี่ พอ นี่แล้วเราก็จะใส่ไข่ นี่นะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะใส่ใบเหลียงหัวใจของมันนะคะใส่ใบเหลียงอุ้ยน่าทานมากใบเหลียง นี่ น่าทานมากค่ะ นี่หอมแล้วนะคะ
หอมมาก
นี่หอมมากเสร็จแล้ว นี่เราก็จะตักใส่จาน เตรียมตัว
น่ากินมาก
นี่ใบเหลียงไข่ นี่ เสร็จแล้ว
น่ากินมาก
ผัดใบเหลียง ใส่ไข่ เอาใจคนที่เรารักนะคะ